เข้าสู่วันที่ 45 ของการ diet แล้วครับ เปิดคลิปมาก็เจอแมวหาวเลย ตื่นมาเราก็จะชงกาแฟกินกันก่อนนะครับโดยวิธีการที่ผมชงนี้ก็จะทำเป็นกาแฟ drip ว่ามันรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องล้างอะไรเยอะครับ
เพราะครับ
ตามด้วย Apple Cider ครับ ก็จะใส่ไซรัปหญ้าหวานแล้วก็เกลือชมพู ปิดท้ายด้วย L-Carnitine พริก 2 เม็ดครับ หุงข้าวก่อนไป cardio ที่ 450 กรัม แล้วก็ไป cardio ชั่วโมงหนึ่งครับ บอกเลยว่าสภาพเปียกครับ ข้างนอกก็จะมืดเลยนะครับ เพราะว่าใกล้6โมงแล้ว ขึ้นห้องมาก็ชงโปรตีนกินก่อนครับ วันนี้จะกินเป็น plant-based รสชาเขียว แล้วก็ต่อด้วยมื้อที่ 1 เลย มื้อแรกก็จะเปิดด้วยน้ำสลัด clean ของ Two Brothers เหมือนเดิมครับ มีน้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็เทมเป้ครับ พักไป 2 ชั่วโมงก็มาต่อมื้อ 2 ครับนี้ก็จะโรยสาหร่ายครับ
มือครับ
แล้วราดด้วยน้ำบ๊วย clean ของแจ่มจุงอาหารคลีนแล้วก็น้ำมันมะกอก
แล้วก็
1 ช้อนโต๊ะ จบมื้อ 2 ก็จะเป็นวิตามินรอบแรกครับทำคลิปอีก 1 ชั่วโมงก็มาต่อด้วย Apple Cider ครับ L-Arginine 1 เม็ด L-Carnitine 2 เม็ด แล้วก็กาแฟ 1 ช้อนชาครับ ก่อนไปยิมก็ไปช้อปปิ้งกันก่อน วันนี้ไก่หมดได้ส่วนคอสไลด์มาแทน
ได้ครับ
1 กิโล ข้าวหอมมะลิ 5 กิโล แล้วก็น้ำยาซักผ้า แล้วก็ไปต่อที่ Foodland ครับ เนื่องจากน้ำมันมะกอกที่กินประจำเขาไม่มาเติม shelf หลายวันแล้ว เราก็เลยมาจัดที่ Foodland เป็นยี่ห้อนี้ยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังครับ
ยัง
แล้วมีพวกเครื่องปรุงต่างๆครับผงกะหรี่ตะไคร้ผง ขิงผงครับ แล้วก็โค้กซีโร่ ออกมาก็เจอตัวตึง Foodland ครับ เป็นแมวส้มของเรานั่นเอง ก่อนไปยิมมันก็หาวเป็นกำลังใจให้ผมหนึ่งกลุ่มครับ เอาของไปเก็บที่ห้องแล้วก็ไปยิมกัน เปิดท่าแรกด้วย standing shoulder press ก็จะวอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะครับ จะได้ไม่บาดเจ็บ ก็วอร์มอยู่ที่ประมาณ 2-3 เซตนะครับ แล้วก็ไต่น้ำหนักขึ้นไป เข้าสู่เซตจริงกันครับ ปกติมันจะถ่ายอยู่ที่ประมาณเซต3เซต4กันเหนียวไว้เซตหนึ่งเผื่อมุมกล้องมันไม่ได้ ท่านี้ก็จะเล่นอยู่ที่ 10ถึง12 ทีนะครับ หรือจนกว่าหมดแรงไปเลย แล้วก็ไปท่าที่ 2 ครับ กับท่า side lateral raise machine จะได้ความกว้างของไหล่นะครับท่านี้ ท่านี้จะเล่นอยู่ที่ 20 ที 4 เซตครับ แล้วย้ายไปที่ upright row จะได้ความกว้างของไหล่ด้านข้างเช่นกันผมจะชอบใช้เป็น
จะ ผม
easy bar นะครับ เพราะมันพอดีมือเลย จะเล่นอยู่ที่ 15 ที 4 เซตครับ แล้วก็ไปท่าที่ 4 ก็จะเล่นเป็น reverse fly ครับ ท่านี้จะโฟกัสที่ไหล่ด้านหลังนะครับ ก็จะปรับเบาะประมาณนี้ ถอยก้นออกมานิดหน่อย เพื่อให้มุมมันได้ครับ แต่ละคนอาจจะมุมแตกต่างกันเล็กน้อยเลยว่าท่านี้โฟกัสยากมาก
บอก
มือใหม่นี่แทบไม่เป็นกันเลย ก็จะเล่นอยู่ที่ 15 ที 4 เซตนะครับ จบด้วย face pull แบบดึงจากด้านล่าง โฟกัสไปที่ไหล่หลังครับ ดึงมาค้างไว้ปั๊บหนึ่งแล้วค่อยปล่อยครับ เล่นอยู่ที่ 15 ที 4 เซต แล้วก็มา pose ต่อ แล้วก็ขึ้นมาคาร์ดิโอต่ออีกครึ่งชั่วโมงครับ ก็จะเป็นการเดินชัน กลับห้องมาก็กินมื้อที่ 3 ก็จะใช้เป็นน้ำสุกี้คลีน ราดด้วยน้ำพริกอกไก่ น้ำมันมะกอก 1 ช้อน แล้วก็เทมเป้ มีสแน็คเป็นอกไก่เชียงของแจ่มจุงครับ บอกเลยว่ากรอบทุกคำที่เคี้ยว กรอบเหมือนโกโก้ครันช์เลย แล้วก็มานั่งไลฟ์ครับ ก็ยังเป็นน้ำสุกี้คลีนในมื้อที่ 4 แล้วก็น้ำพริกอกไก่กระเทียมพริกไทย ก็ไลฟ์คุยกันไปเรื่อยเปื่อยครับ แล้วก็แอบแซมขายของไปด้วยนิดนึง ใครอยากได้อะไรเกี่ยวกับการออกกำลังกายหาได้เกือบหมดครับ จบวันด้วยวิตามินรอบดึกครับ